โอเคครับก็ ผ่าน skill ไปหลาย skill แล้วนะครับเมื่อกี้ก็เราก็สอนเพิ่มเติมนอกเหนือจาก DSD ไปก็คือสอนเรื่องของการเคลียร์แมส นะครับเดี๋ยวจะสอนเรื่องของการเคลียร์ regulator เพิ่มเติมนะครับ ก็ระหว่างเรียน กันสบายๆครับเหนื่อยก็พักนะครับไม่รีบไม่ร้อนนะครับแต่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับทักษะของแต่ละคนละบางคนอาจจะทำเป็นเร็วบางคนอาจจะทำเป็นช้านะครับแต่ว่าเราก็จะรอกันไม่เป็นไรนะครับใครทำ skill ไหนไม่ชำนาญก็ทบทวนกันทำหลายๆครั้งหน่อยนะครับฝึกความชำนาญ นะครับตอนนี้ก็ ลงกันอีกรอบ นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจในหลักสูตร DSD นะครับก็ติดต่อพวกเรามาได้นะครับหรือว่าจะเป็นหลักสูตร Open Water หลักสูตร Advanced หรือหลักสูตรอื่นๆของการดำน้ำนะครับเราก็ยินดีหรือจะสนใจอยากจะมาร่วมทริปนะครับไปทริปกับเรานะครับก็ยินดีตอนนี้เร็วๆนี้กำลังจะมีทริปอันดามันใต้นะครับช่วงเดือนตุลานะครับ ก็แขกเพื่อนคนไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ไปสนุกสนานด้วยกัน Live Aboard 11 dive 9 Day Dive และก็2 Night Dive นะครับหรือใครอยากไปร่วมทริปแต่ยังดำน้ำไม่เป็นเลย ก็รีบติดต่อเข้ามาเรียนกันก่อนนะครับจะได้ไปสนุกด้วยกัน โอเคตอนนี้ในสระสนุกสนานกันใหญ่แล้วเดี๋ยวผมลงไปช่วยเขาก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันครับ